แต่ดีแล้วลูกจะได้ซ้อมแบบนี้จะได้รู้
ไปฟังแล้วก็ไปซ้อมจับคู่ซ้อมบ่อยๆนะ
ไปเลยไปเลย
อ่ะลูกไอ
ยังซ้อมต่อเลยเพราะว่า
ซ้อมเลยเนี่ยยังซ้อมต่อได้เลยเนี่ยไป
เออมันกำลังจำอยู่
ครูอยู่ในนี้หมดเออไปซ้อมต่อเลย
กำลังจำ อย่าลืมนะอย่าดันให้ดังมากนะเดี๋ยวพอ
รีบไปเลย
ใช่
เอา
ตกใจกับ
ใช่
เพราะๆนะ
ดนตรี เอาเพราะ
ไอเอาตอนต้นให้เหมือนตอนเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ๆเอาให้เหมือนชีนะโทษ
ไอจัดระเบียบช่องเสียงลูกค่ะ
ครับผม
ไหวไหม
ไหวค่ะเดี๋ยวให้มาซ้อมต่อ
โอ้เพลงสากลนะเพลง
เก็บดาวเหรอ ใช่
มา
โอ้ย
เดี๋ยวครูเปิดให้ไปออกไปออกไปจากตรงนี้
โล
เลยเลย
เลย
เร็ว
อัดเลยเหรอ อัดเลยนะ
เอออันเลยเดี๋ยวครูเปิดให้
ตั้งไว้อย่างนั้นแหละ
กูนั่งเป็นกรรมการ
เพลง
ยกที่หนึ่ง อ้าวไปไหน อะไร
เป็นอะไรไป
อะไร
เดี๋ยวก่อน
พี่เจนยังไม่ออกจากร่าง
ไม่คิดไม่ออก
พี่เจนยังไม่ออกจากร่าง
เมื่อกี้สวย
แต่ต้องคำชัดๆลูกเมื่อกี้มันเหมือนแบบด้าหรืออะไรก็ไม่รู้
เออ
ยังไม่คิดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นแบบไหลไปเรื่อยอ่ะ
เออ
ไม่ก็ลองร้องก่อน
ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งฟังแล้วเดี๋ยวจะได้เรื่องออกมา
ลอง
เอาเมื่อกี้สวย
จำได้ไหม
ลืมแล้วครับ
ใบไม่เคยใบไม่เหมือนกันสักรอบ
ใบประกอบเลย แบบไม่คิดแล้วเอาเนี้ยเอาเนี้ย
ประกอบได้แล้วไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวอัดไว้ฮะ
นะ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 เนี่ยเอาเนี้ยแต่เป็นคำ
อะไรเนี่ย
นั่นเนสเป็นไร
ปาดาดานะนะนะอะไรอย่างเงี้ยหา
อะไรอย่างเงี้ย
จะให้เนทแบบลากยาวไปไหมคะเพราะว่าพอลากยาวเราไบเขาไบ
คำ
ใช่ไหม
มาเป็นกระจุกกระจุกมันจะได้ไม่ตีกันนะคะตอนเริ่มเลยค่ะ
โน้ตไหนลูก อ่ะลองดิ
ระวังนะ
ไม่
พอ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน
อย่าสั่นมากดิ
รู้ความเป็นจริงบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้
เอ้า
เพราะๆหล่อๆลูก
รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผล
ถือไมค์อย่าไปขยับไมค์มาก
อะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
กัน
มันกดไม่ค่อยลง
ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป
เธอคืออีกครึ่งชีวิ
รู้ว่าเธอเติมใจ
ตที่หายไป
ของฉันให้เต็มได้
เรื่องที่เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย
เธอทำให้รั
เอา เพี้ยน
รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอ
ก เพราะเธอคนนี
คนนี้
เมื่อสิ่งได้
เด้ เป๊ะ
บางๆเชื่อมใจให้เราได้ผูกพัน
เออ
คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ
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 รู้เพียงเท่านั้
เท่านั้น
เอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
อ
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
ก็เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจขอมา
อ่า
ฝากส่งเธอมาให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไร ก็จะรักเธอ
มั่นใจว่าเธอคือคนนั้นรักเธอ รักเธอ ฉันรักเธอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
ได้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เรารักกัน
รักเธอฉันรักเธอ
รักเธอ
ฉันรักเธอ
แล้วก็
Hey, yeah, yeah, yeah,
เออ เนี่ยโอเคหมดแล้วนะเพียงแต่ต้องจัดระเบียบ
ค่ะ
มันจะมีแบบที่โน้ตเดียวอะไรเงี้ย
นิดๆอะ
ไม่ถึงแค่นั้นแต่
แค่นั้นเอง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างคือถูกหมดเลย
เออ
สวยแล้ว
นั่งซ้อมค่ะ ต้องส่งการบ้าน
ได้แล้วเพียงแต่หนูต้อง fix ไอ้ต้อง
ใช่
กำหนดมาแล้วว่าอะไรอย่างใบ
เมื่อกี้พอเขาส่งฉันรักเธอไปต้องฉันรักเธอ
ต้องเธอมาดิแล้วอยู่ดีเขามาโวยวายอยู่คนเดียวได้ไง
ฉันก็รักเอออะไรอย่างนั้น
แบบโต้อะส่งกันไปส่งกันมาต้องส่ง
อย่ายอมแพ้
อย่ายอม รักเธอรักเธอ
รักเธอ
เฮ้ย
รักเธอ รักเธอที่สุด
รักเธอที่สุดในโลกเลยอะไรอย่างงี้
ถ้าจะฮิปฮอปขนาด จะใส่แรปไม่ใช่เหรอ
รักคุณเขาแล้ว
ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่ต้องแรปไม่ต้องแรปอย่ามาแรป
ก่อน
พอเหอะ
พอ
ถ้าจะแรปทุกอาทิตย์ขนาดนี้
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
สื่อสาร
เออ
ร้องใหม่สิ หรือพระโชคชะตา
หรือพระโชค
ถ้าคำแรกจะไปขนาดนั้น
คำแรกไถไกลขนาดนั้น
อันนี้คู่นี้สบายแล้วเดี๋ยวครูขอดูคู่อื่นต่อนะ
โอเค
หรือพระโชคชะตาส่งเราให้เกิด
พี่ก๊อฟจะดูอะไร
มาคู่กัน
โอเค
ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เมื่อเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไร แค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆ เหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างค้นเจอ
เราโชคดี
เรา
เราโชคดี
สามสี่
เราโชคดีที่เราต่างค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
เออพอไม่มีดนตรีนะ คอรัสตรงนะ แต่พอดนตรีมาไปได้
มันเหมือนเมื่อกี้
ไปได้ยินอะไรไม่สักอย่าง
เมื่อกี้พอร้องเนี่ยไอตอนที่ต้องคอรัสอะมันไม่มองกันอะ
อืม
ส่วนคำมันเลยไม่เท่ากันมันก็เหลื่อมนิดๆเนี่ย
ใช่ ต้องมองอะลูกเวลามาร้องด้วยกันอะถ้าไม่มองคำมันจะไม่เท่าอะแบบเนี้ย
อืม
โอเคค่ะ
เอาใหม่นะลูก
เพลงคู่มันสำคัญมันต้องร้องเท่ากัน
ต้องมาคิดลาย
เมื่อกี้พอร้องสดเพราะเลยอะแบบแปะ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 น้ำหนักหนักเบาก็เท่าด้วย แต่ตอนร้องกับดนตรี dynamic ก็
สวัสดีค่ะ
ไม่เท่ากัน
สวัสดี
ปิ้นไปมามันก็เลยดูฟังเพี้ยนอ่ะ
โอเคค่ะ
ครูอัดไว้มั่งแป๊บหนึ่ง
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวแค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้
ของเนสจะลงไม่ค่อยได้ตัวล่าง
ใช่ค่ะ
ใช่
แค่เสียว
แค่เสี้ยวนาทีที่พบแค่เสี้ยวแค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ
แค่เสียว
แค่เสี้ยวนาทีที่พบ
เซี่ยวยังไม่ถึงลูก
แค่เสี้ยวแค่เสี้ยวแค่เสี้ยว
นาดาเสียว
เสี้ยวแค่เสี้ยว
เออ
แค่เสี้ยวนาทีแค่เสี้ยวนาที
เออ
เสี้ยว
มันเซี่ยวมันไม่มีตัวล่าง
แค่เสี้ยวแค่เสี้ยวนาที
อย่าเป็นเซี่ยวเร็วๆดิ
แค่เสี้ยว
นะเออ
แค่เสี้ยวนาที
เออให้มันกว้างนิดนึงมันจะได้ตรงโน้ต
แค่เสี้ยวนาที
ว่างไปกดโน้ตนะ อันเนี้ยเสี้ยวอ่ะ รู้ป่ะเนี่ยโน้ตอะไรอ่ะ
โน้ตอะไรบ้างนะคะแค่จดแต่ไอ้ค่ะ ละ
แค่เสียวแค่เสียว
แค่นี่ตุลา
ลาลามี
ลาติดแฟตติดชาร์ป
ลามีลามี
รามีเด
ดีดี
ลา
มีดี
ลามีดีลามีดี
ดี
ลามีดีลามีดีลามีดี
ลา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 มีดี
ไม่ต้องไปช่วยเขาเลย
แค่เสียว
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ
ลาลาลา
All of me
แค่ลาลาลาแค่เสี้ยว
All of me
ลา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 แค่เสี้ยว
อ่ะลองมองหน้ากันด้วย
ทำไมลูก
ครูกำลังจะล่างแหลกแล้ว
อิ่มมั่วนะครับ
ฮะ
อิ่มมั่วนะ
เอ็มมัวตามสบายกับพี่ แล้วพี่ไปสรุปเอาเองนะพี่ อะไรเรา
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันจึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิ ที่ทำให้เราได้รู้ใจ
สงสัยจังแล้วฉันก็บังเอิญ
และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี
เออ้
มือเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพั
เหรอนี่ในใจอ๋อเหรอ
น คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็สิ้นใจ
เออหรือจะจริง จริงด้วย อ่า
เหมือนกันเลย
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือว่า
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีจัง
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน โอ้โห ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป
เธอคืออีกครึ่งชีวิ
รู้ว่าเธอเติมใจ
ตที่หายไป
ของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย
เธอทำให้รั
รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอ
ก เพราะเธอ
คนนี้
มือฉันได้บางๆก็เชื่อมใจให้เราได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็สิ้นใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ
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 รักเธอก็
รู้เพียงเท่านั้น
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้ว่าเรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจขอมาฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไร ก็จะรักเธอ
มั่นใจว่าเธอคือคนนั้นรักเธอฉันรักเธอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
ฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้ว่าเรารักกัน
ฉันรักเธอฉันรักเธอ
ไม่รักกับเรา
ฉันรักเธอ
อย่าทิ้งงานนะ
อันนี้ก็ไหลไปเรื่อย
ตี นี่เขาบอกรักแล้วนะ
ลืม
อันนี้หอนไม่หยุด
เดี๋ยวครูจะเอาอะไรคว้าง
หอนตลอดเวลา
ถ้าจะเพลินขนาด
เขาอยู่ในโลกส่วนตัว
แล้วจะบอกว่าหอนเนี่ยนะ มันจะมา3โน้ตตรงและ1โน้ตผิดแล้วก็ค่อยมาตรง
แล้วก็แบบ
โอ้ยลากยาวขนาดนั้นมันก็จะมีผิดไม่ต้องเยอะ
แล้วลองดูครับ
มันจะมีถูกและผิดผิดผิดถูกถูกอย่างนี้
โอ้ย
มีมาเพี้ยนคำว่าเจอลูก
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
มันเหมือนเสียงมันไม่มันแฟลต
เจอ
หัวใจก็
ถูกแต่เวลามากับดนตรีเหมือนไม่ได้ยินตัวเองตรงนั้นมันจะแบบมันจะนัวอยู่กับดนตรีอ่ะมันฟังยากต้องสมาธิดี
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
อย่างเงี้ยร้องได้
เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้
เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ใบจะมั่วไปเรื่อย
เห็นไหมคะได้บอกแล้ว
อีกที
นะ
อุ้ย ใบเหมือนกันสักรอบ
ไบร์ทเอายังไงตอนต้นไบร์ทล็อกมาเลยนะมันจะไปลองผิดลอง
มาเดี๋ยวนี้
แควนจะตรึบไปแล้วล่ะ
ล็อกเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ
ไม่ต้องพรุ่งนี้คุณจะดูตอนนี้ มีลองผิดลองถูกตลอด
มันจำไม่ได้อะ
ไม่ต้องเยอะ
เดี๋ยวนะ โน้ตล่างเนี่ยมันลงไม่ได้ลูก เนสฟังตัวเองดีๆนะ มันจะเพี้ยนสูงนิดนึง
ได้ค่ะ
ยังจะดองต่อ
ไว้เฮ้ย
อ่ะตั้งสมาธิตั้งสติดีๆฉันเหนื่อยจริงๆ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เหมือนเส้นได้บางๆเชื่อมใจให้เราได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไร
เนื้อจะถูกบ้างไหมสักรอบหนึ่ง
สบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ
แค่ใจตรงกันก็พอ
ก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ
รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป
เธอคืออีกครึ่งชีวิต
รู้ว่าเธอเติมใจของฉันให้เต็มใจ
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจต้องมาก
เธอทำให้รั
รู้ว่าคืออะไร
กเพราะเธอคนนี้เมื่อฉันได้บางๆและเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพันก็คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอ
แล้ว
รักเธอ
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 รักเธอฉันรู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ หัวใจก็บอกให้รู้ว่าเรารักกัน เธอคือคนที่รอ คนที่ใจขอมาฟ้าส่งเธอมาให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไร ก็ จะรักเธอ
มั่นใจว่าเธอคือคนนั้นรักเธอ รักเธอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคุ้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เรารักกันจากหัวใจ หัวใจของฉัน
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอฉันรักเธอ
ลงตอนหลัง
จบใจแบบอะไร
วันอะไรวะ
ตอนจบพอสนิดนึงนะไหลมาเยอะเกินแล้วมันก็เลย
เออใช่ไว้
ลืม
เออ แล้วก็เวลาไว้แบบจะขึ้นดักแล้วมันปลิ้นอ่ะ มันไม่ถึงอ่ะ
นึกในหัวออกแต่ร้องไม่ถึง
แต่ก็โอเคอยู่นะ
เออมันโอเคแต่ว่าไปเคลียร์มาดีๆ
ไปสรุปมาพรุ่งนี้จะมาดูรอบสรุป
เลย
พรุ่งนี้ถ้า ให้ร้อง3รอบแล้วไม่เหมือนกันเลย
โอเคครับเหมือน
ให้แตกต่างกันได้นิดหน่อยแต่เมื่อกี้นี่แตกต่างกันตลอด
ไม่บอกแล้วว่าไว้ร้องไม่เหมือนกันสักรอบ
เน็ตก็ นี่สิลูกบอกว่าเน็ตก็งงนะ
เนก็งงแต่เนก็ จำของตัวเองค่ะ
ไบร์ทจะทำอะไรก็ช่างไบร์ทนะ
ช่างไว้ค่ะ ก็ไว้ไม่สนใจไว้
แต่ว่า
โอ้ baby
แต่ว่าเวลา
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วก่อน
พอก่อน เวลา improvise อย่าแบบอย่าแข่งกันสูงอ่ะ
และ
มันต้องมีแบบคนหนึ่งสูงบ้างต่ำบ้างอ่ะไม่งั้นมันจะยิ่งน้องยิ่งปี๊ดอ่ะ
เออไบร์ทไปปีนตามไปหมดเลยอะ
เพราะเขา
กลัวแพ้เหรอ กลัวแพ้
ว่ามันขึ้นสูงเอง
ร้องต่ำเดี๋ยวแพ้
ขอฟังเนสทำไอ้นี่หน่อยดีไหม
อะไร
ลัคกี้คนเดียวหนึ่งที
เออมา
ขอฟังเนส
ตายแล้ว
ไปร้องได้นี่ไปร้องได้นี่
ไปร้อง
ไปร้องด้วย